ไว้ ออปชั่นอะไรแต่งครับ
ผลิตภัณฑ์ พี ที Maxitron
Max Speeding Rod
ไอแมนบ็อกไฟฟ้าครับ
อภิชาติฟาร์มไข่ไก่ครับ เอสคาร์
ผลิตภัณฑ์กรองและผลิตภัณฑ์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ High Performance
ลัคกี้ช็อปฮัลโหลแวแว
อ่านอะไรกันอ่ะ ไม่รอบ้างเลย
เขาบอกว่าใครไม่
แทร็กเอครับหมายเลขสามห้าศูนย์ครับพักรินทร์ศรีอุรามครับอูลุงหนวดเก้าคอมเพรส แอ็กซ์ ดี ซี ยู อะไรดี บี เค Plus และ เอกสาย
เอกสาร ไม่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 นะ run แรกมีเวลาป่ะจิมมี่
รันแรกเวลาเป็นสองสี่หกครับ
มีหนึ่งไงมีสอง เอา
ไม่ได้ด้วยเป็นสอง
และ track B เข้ามาเป็นสองอ่าสามสี่เก้า
สามสี่เก้าครับ นิพนธ์ตุลาการครับ วายทูช่างเด่นคลองห้า ไฮเวย์ไดโนเจ็ต เอ็ม อาร์ เค ช่างต่อลพบุรี
ดี เอ็น เค ช่างต่อลพบุรี
เอ็ม เอส
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ดับเบิลยู ไอ เอส อี อ่านว่า
ออกมาแล้วเมื่อวานวิ่ง
วิ่งแล้ว
เก้าจุดสามหนึ่งสี่ เกียร์ไม่เข้าครับ นี้มาแล้ว
ยกละยกแล้วเปล่า
ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ไวซ์นะครับ
ครับแบบวายครับ
สำหรับน้ำลำไย
ครับ
มาดูคันนี้ก่อนกับรถของน้องหยกครับ
ไม่ใช่
อะไรนะ
หมายเลขสามสี่แปดนายพิรมขันทอง เค เอ็น เค มาดูครับเวลาที่เขาทำดีที่สุดที่เข้ามาครับ เก้าจุดห้าหกหก
สำหรับทรี วาย
ความเร็วนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แต่มาว่ะ ไอ้นี่อะไรนกพิราบเหรอ แปดจุดเก้าหนึ่งสี่ครับ
โอ้ ย
ล่มกลางช้าจากที่
แปดจุดเก้า
กี่ล้าน เอฟ เอ็กซ์
ห้าล้านหกล้านไปแล้ว
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วห้าล้าน
วัยรุ่นเลย
โอ้ย
ตกที่หนึ่ง
ใช่แล้วยังไม่เป็นทางการ
อย่างไม่เป็นทางการ
แม่
ทำลายสถิติตัวเอง max speed รุ่นนี้ แปดจุดสี่ เอาไป ห้าหมื่น บาท
โอ้โห แต่คันนี้นี่สถิติส่วนตัวนะ สถิติส่วนตัวของเขา
อยากเห็น แปดจุดสี่ ขยี้ให้ดูหน่อยไอ้สอนไปตัดกล้องไปดูทางโน้นตัดกล้องเป็น แปดจุดหกสามเก้า โอ้โห โอ บี กู
เร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม
โอ บี ช้ากว่าเดิมเยอะเลย
แปดจุด
จบไปแล้วครับกับ
ออกจีนไงไม่รู้อ่ะ
รุ่นของ Pro สองเจ็ดห้า
โมชั่นอะไรนะ